สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานไพ่ทางฝั่งคุณที่ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้สึกว่า คุณมีความคิด หรือว่ามีแผนการบางอย่างเพื่อที่จะ เหมือนเดินหน้าต่อกับชีวิตมองเห็นหนทางที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าความมั่นคงของตัวเองนะคะ แล้วเป็นแผนการที่คุณคิดอยู่ในใจ แล้วคุณไม่ได้ ไม่ได้ป่าวประกาศให้ใครได้รับรู้นะคะ อืม หลังจากที่มีการ เนี่ย จบลงของความสัมพันธ์เนี่ย แยกย้าย แยกจาก แยกห่างกันไป The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะจมอยู่ในช่วง ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ มันเกิดความ ความทุกข์ ความเจ็บปวด หาทางออกไม่เจอ หาหนทางใหม่ในการดำเนินหน้าต่อกับชีวิตที่ไม่มีเขา ไม่เจอนะคะ อาจจะเคยตั้งความหวังไว้กับความสัมพันธ์นี้เอามากๆ จนวันหนึ่งไม่มีเขาอยู่ คุณเหมือน ต้องหาทางออกใหม่อะค่ะ ให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วเหมือนไม่รู้สึกว่า คุณหาเจอแล้ว แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ ได้เป่าประกาศให้ใครได้รับรู้นะคะ The High Priestess เนี่ย อืม คุณฝ่าฟัน เรื่องราวความเจ็บปวดสถานการณ์ที่มันพังลงมาได้แล้วนะคะ ค่อยๆคิดอยู่กับตัวเอง ค่อยๆหาทางออกจนไม่รู้สึกว่า มัน มันเจอผลลัพธ์แล้วอะค่ะ เนี่ย ไพ่หกไม้ ไพ่ของความสำเร็จนะคะ เออ มันมีสมดุลบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณ แล้วคุณรับรู้ได้ว่าคุณไม่ควรที่จะ ไป ไปบอกแผนการของคุณให้ ให้ใครก็ตามได้รับรู้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความกดดันกับตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดความคาดหวังจากคนรอบข้าง เป็นพลังงานที่คุณคิดแล้วก็ค่อย ค่อยๆทำกับตัวเอง ค่อยๆสร้างความสำเร็จของตัวเอง ได้ขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ ราชาถือดาบ อืม มันเป็นพลังงานของคนที่ คิดออกแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปตามหนทางของตัวเอง มีความคิดมีแผนการบางอย่าง ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน ไพ่ What to expect เป็นไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ อืม เป็นพลังงานของคนที่จะเดินหน้าต่อด้วยความมีสติมีส เขาเรียกว่าอะไรอะ สติปัญญา เออ เนี่ย ไพ่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้นะคะ สติปัญญา เดินหน้า เดินหน้าต่อไปยัง ไปยังเป้าหมายที่เป็นความสุขสมบูรณ์ของตัวเอง แล้วก็คุณรู้ด้วยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปด้วยความ ค่อยเป็นค่อยไป Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูเนาะ อืม พื้นฐานดวงตอนนี้มีมีสภาวะความมั่นคงนะคะ ที่เกิดขึ้นทางจิตใจแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นไพ่เหรียญเนี่ยเนาะเป็นความมั่นคงทางการเงินที่จะตามมาด้วย นะคะ อืม บางคนมีแผนการมีความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องใจเย็นๆตัวคุณคุณรู้ดีว่าคุณจะต้อง ทำทุกสิ่งอย่างด้วยความมั่นคงด้วยความใจเย็น ไม่ไม่ทำให้มันพลาดนะคะ จะไม่ทำให้มันพังลงไม่ทำให้ตัวเองผิดหวังอีก The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ The Hanged Man ในอนาคตอันใกล้ ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณเหมือนจะมองดูสถานการณ์ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ด้วย ด้วยใจที่นิ่งนะคะ อืมด้วยความเข้าอกเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลบางอย่าง แต่ว่าพลังงานของคุณก็ยังโฟกัสอยู่กับ ความนิ่งแล้วก็โฟกัสอยู่กับหนทาง ของตัวเอง นะคะ เหมือนมองดูสถานการณ์ของคนที่เหมือนคนที่ควรจะรับกรรมก็จะรับกรรมไปแล้วคุณก็จะเหมือนไม่ไม่เอาตัวเองเข้าไปแทรกระหว่างระหว่าง ช่วงที่ใครบางคนกำลังรับกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็โฟกัสไปไปตามหนทางไปเรื่องตามเรื่องราวของตัวเองไป เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองก้าวพลาดทำกรรมไว้กับใครเพื่อที่จะมารับกรรมตามหลังมาอีกอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนคุณเดินอยู่บนหนทางที่ มีสติว่าจะไม่ไม่ไม่ทำพลาดไม่ทำเรื่องที่ไม่ไม่สมควรจะทำ อืม ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ สองไม้นะคะบางคนอาจจะมีการสอดส่องชีวิตของอีกฝ่ายบ้างนะคะ อืม สอดส่องมองดูชีวิตของอีกฝ่ายอยู่บ้างเนี่ย The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ อืมเรื่องพลังงานที่ ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ลืมกันนะคะยังไงก็ไม่ลืมกันหรอกพลังงานของ Twin Flames เนี่ย ยังนึกถึงกันอยู่ตลอดแหละแต่ว่า ถึงช่วงหนึ่งที่สถานการณ์บางอย่างต้องเข้ามา แล้ว ฝ่ายที่ตื่นรู้แล้วก็ทำจิตใจที่นิ่งได้ก่อนก็จะเป็นทุกข์น้อยกว่านะคะ ในขณะที่พลังงานของฝั่งเขาเนี่ยถ้าคุณเห็นมีมีแต่ความ มีแต่ไพ่ของความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกโดดเดี่ยวความรู้สึกอ้างว้าง อืมแต่พลังงานของฝั่งคุณก็คือรู้อาจจะรู้ อาจจะรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นทางฝั่งเขาแต่ว่าเหมือนคุณไม่ ไม่ไม่ยื่นมือเข้าไป เข้าไปยุ่งนะคะ ปล่อยให้เขารับกรรมในส่วนของเขาไป นั่นคือสิ่งที่เขาเลือกเดินทางที่เขาเลือกเดินสิ่งที่เขาเลือกทำ อืม ถึงเวลาตัวเขาจะเป็นคนที่ได้รับบทเรียน ตัวเขาจะต้องทำความเข้าใจกับบทเรียนนั้น The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันนะคะ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ เหมือนถึงเวลาที่บทเรียนบางอย่างในเรื่องของความคิดผิดชอบชั่วดี ทำในสิ่งที่ควรจะทำ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันเหมือนมันจะต้องได้รับการทำความเข้าใจอะค่ะ ฝั่งคุณเนี่ยอาจจะตื่นรู้เข้าใจแล้ว ฝั่งเขาเนี่ยยังจมอยู่กับ มันมีสภาพแวดล้อมบางอย่างด้วยแหละ ทำให้บทเรียนทางฝั่งเขาเหมือนได้รับการเรียนรู้ช้านะคะ เหมือนเขาถูกล้อมรอบไปด้วย สภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาเหมือนใจเขาไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่สองเหรียญนะคะ อืม เดี๋ยวคุณจะหาหนทางที่คุณจะเดินหน้าต่อได้ได้อย่างมั่นคงอะค่ะ ทำให้คุณเหมือนกลับมานั่งชั่งใจคิดกับตัวเองว่ายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ในเมื่อคุณมีความสุขได้กับหนทางของตัวเองได้ขนาดนี้แล้ว คุณจะยังอยาก ยังอยากคิดถึงหรือรู้สึกกับคนคนนี้หรือกับความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่รู้สึกว่าคุณจะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ไพ่สามเหรียญ ในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ในเมื่อสถานการณ์มันยังไม่ ไม่ถูกคลี่คลาย คุณก็จะเลือกที่จะโฟกัสกับหนทางของตัวเอง The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ พยายามไม่สร้างสถานการณ์ ไม่สร้างสถานการณ์ความวุ่นวายขึ้นในชีวิตของตัวเอง ต่อไปมาดูพลังงานทางฝั่งเขาไพ่ใบแรกได้ไพ่แปดดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่ามีผู้คนรายล้อม มีอาจจะมีครอบครัวอยู่ข้างๆ แต่ว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวอะค่ะ เขารู้สึกไม่มีใครเข้าใจเขานะคะ เหมือนเขาอาจจะเสแสร้งแกล้งทำเป็นมีความสุขต่อหน้าผู้คนที่อยู่รอบตัวเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วเขา พอเขาได้มามีเวลาอยู่กับตัวเอง เขารู้สึกอึดอัด เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกเจ็บปวดเสียใจสิ้นหวัง ต่อหน้าคนรอบตัวของเขาเนี่ย เขาอาจจะทำเหมือนมีความสุข โอเคแล้วเขาโอเค เขา move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว แต่ว่าพออยู่คนเดียว มีพลังงานที่เขา break down The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ตัวเขาเองนี่แหละ จะต้องทำความเข้าใจกับบทเรียนตรงเนี้ย จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรไม่ให้ ไม่ให้สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองไปมากกว่าเดิม ยังหาไม่เจอพลังงานทางฝั่งเขา เพราะว่ามีเนี่ยมีผู้คนรอบตัวมากมายพยายามทำให้เขาเหมือน ลืมสถานการณ์ตรงนี้ไป มันลืมไม่ได้ค่ะ มันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษา ในการทำความเข้าใจกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น เขาทำอะไรลงไป คุณทำอะไรลงไป ทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้ พอคนรอบรอบตัวเขาพยายามทำให้เขาลืมเนี่ย สุดท้ายพอเขาไปอยู่คนเดียว ความรู้สึกทั้งหมดมันเหมือน มันเหมือนออกมาอยู่ที่เขาคนเดียวหมดเลยอะค่ะ เขาแบกรับไว้ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่รู้สึกว่าเขาอึดอัด เขาเครียด แต่เขาทำอะไรไม่ได้ พูดออกไปไม่ได้ มันไม่มีใครเข้าใจเขาเลย รอบข้างมีแต่คน บอกให้เขาก้าวต่อไปข้างหน้า ก้าวต่อไปข้างหน้าอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาอยากหนีออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นเพื่อให้ตัวเองได้อยู่นิ่งๆ ไม่ไม่อยากรับฟังความคิดเห็นของ ของใครก็ตาม เขาอยากทำความเข้าใจกับบทเรียนบางอย่างที่เข้ามากับความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวของเขาเอง เนี่ย พอตอนกลางวันก็อยู่กับผู้คนมากมาย แต่พอตอนกลางคืนเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่เครียดจนนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาตอนกลางวันเนี่ยไม่มีช่วงเวลาที่จะได้กลับมา เหมือนนิ่งๆ มีสมาธิกับตัวเอง คิดทบทวนกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้เลย ไม่มีเวลานะคะ ทำให้ตอนกลางคืนกลางคืนก็ดูเหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ นอนหลับไม่ไม่เพียงพอค่ะเห็นไหม เป็นพลังงานที่เขาจะต้องเหมือนโชคชะตาบังคับให้เขา เรียนรู้กับบทเรียนที่ถูกส่งมา แต่ว่าสถานการณ์รอบตัวเขาไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้เขาเรียนรู้อะค่ะ ทำให้เขาต้องเอาเวลาที่ควรจะนอน ทำให้ไม่ได้นอน เหมือน อืม มันมันแย่ค่ะ พลังงานทางฝั่งเขาเนี่ย มีแต่พลังงานความอึดอัด ความทุกข์ ความเครียด สุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกาย ไพ่ห้าเหรียญ เหมือนมันตามมาหมดเลยนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน ตัวเขาเองอยากหลุดพ้นจากบทเรียนตรงนี้ อยากทำความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ให้ได้สักทีนะคะ แต่ว่าพื้นฐานดวงของเขาเหมือน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ในเมื่อเขาเลือกหนทางที่จะเรียนรู้กับบทเรียนตรงนี้ไปกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ ตัวเขาก็จะต้องดีลกับมัน พื้นฐานดวงเป็นไพ่ The Devil นะคะ เนี่ย Temptation The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร อืม มีกำแพง มีกำแพงมากั้น มีเรื่องที่เหมือนจะต้องมา เหมือน เหมือนมีเรื่องที่มา distract เขาอยู่ตลอดเวลาเลย รอบตัวเขา ไม่ให้เขาได้พักเลยนะคะ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ พยายามเหมือนบังคับให้เขาลืมอะค่ะ โดยการที่เอาเรื่องราวหรือสถานการณ์บางอย่าง กิจกรรมหรือว่าอะไรแบบนี้มาเข้ามาในชีวิตเขา แต่ตัวเขาเองไม่รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่า เขาจะต้องเรียนรู้กับเรื่องราวบางอย่าง เขาถึงได้ใช้เวลาเนี่ยในช่วงก่อนนอนที่เขาได้อยู่คนเดียวในการคิดถึง คิดไปถึงเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ บางคนเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร วิบากกรรมที่ต้องไปเผชิญฝั่งเขาคือครอบครัวของเขานะคะ เนี่ยอย่างที่ไพ่ขึ้นมาที่ไม่บอก รอบตัวของเขามีผู้คนมากมาย แล้วรอบตัวของเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ เห็นไหม นี่นี่คือไพ่ตัวตนของเขานะคะ รอบตัวของเขาคือครอบครัวครอบครัวที่มันเป็น temptation ที่มันเป็นเหมือนสิ่งที่ นำพาเขาไปในทิศทางที่ไม่ได้ยืนอยู่บนความ บนศีลธรรมบนบนความดีความถูกต้องหรือ ให้ได้มาทำความรู้จักกับใจตัวเองสักทีอะค่ะมีสิ่งยั่วยุมากมายสิ่งอะไรต่างๆเอามาเอามาล่อเอามา ใส่ไว้ในสถานการณ์จนเขาไม่เป็น ไม่เป็นอันทำอะไรอะไม่เป็นอันทำความเข้าใจกับตัวเอง นะคะแล้วที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ justice เป็นไพ่ของวิบากกรรมนะคะไพ่ขยายไพ่สิบถ้วยเนี่ยตรงไพ่ตำแหน่งอดีตนะคะ บางคน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ครอบครัวทางฝั่งเขาพยายามที่จะเข้ามา มีอิทธิพล เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เยอะมากนะคะ แล้วเขาเลือกที่จะเดินเดินตามทาง ตามทางที่เขาเคยชินมาโดยตลอดทั้งชีวิต สุดท้ายเนี่ยสถานการณ์ที่เขาต้องไปจมอยู่คือสถานการณ์แบบนี้ความอึดอัด เพราะเขาไม่ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเนี่ยแหละบทเรียนนี้แหละค่ะกำลังจะได้รับการเรียนรู้แล้ว ว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ใช่ตัวตนของเขามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่เหรียญห้าเหรียญนะคะไพ่ห้าเหรียญ อืมเห็นไหม มันมีแต่ความทุกข์ความเจ็บปวดความทรมานนะจากไพ่ของเขาที่ขึ้นมารู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะที่จะอ่านไพ่ อืมเขาจะต้องใช้เวลาแล้วดูเวลาทางฝั่งเขาจะดูดูจะเชื่องช้าเอามากๆ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆรอบตัวไม่ได้นิ่งเลยนะคะไม่ได้ให้เขานิ่ง เหมือนเราอ่านหนังสืออะค่ะมี ผู้คนมากมายมาเปิดเปิดเพลงหรือว่าเล่นนู่นทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอยู่ข้างเราเราก็อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องนะคะพลังงานของคนคนนี้เป็นแบบนั้นเลย เขาถึงได้ใช้เวลาเนี่ย ในตอนกลางคืนนะคะ ในการ ทบทวนบทเรียน เวลาที่เงียบๆที่ได้อยู่คนเดียว แล้วเนี่ย ท้ายที่สุดจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขา สุขภาพจิตใจ สุขภาพร่างกายของเขา ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ บางคนเป็นฝั่ง คุณแม่ คุณย่า คุณยาย หรืออะไรแบบเนี้ย ทางฝั่งเขาที่มันบังคับชีวิตเขา เมื่อกี้มีไพ่ strength ขึ้นมาด้วย ตรงไพ่พื้นดวงของเขาเนี่ย มาบังคับชีวิตเขา มาพยายามที่จะเหมือนมีอิทธิพลต่อชีวิตเขา ถึงแม้ว่าเขาจะโตพอที่จะตัดสินใจกับเรื่องราวในชีวิตตัวเองได้แล้วก็ตาม แต่มัน ยัง อืม ไม่หยุดที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ มันยัดเยียด ในสิ่งที่คิดว่าดีต่อเขา แล้วก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้เขาได้เลือกทำในสิ่งที่ใจเขาต้องการจะทำเลย นะคะ อืม เป็นความเจ็บปวด เป็นวิบากกรรมของเขาอะ ไพ่ อ่า สิ่งที่เขาจะเลือกทำในการแก้ไขปัญหานะคะ อืม เนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะรู้ รู้ใจตัวเองอะค่ะ จะพุ่งออกมาทะลุกำแพงที่ขวางกั้นออกมานะคะ กำแพงของวิบากกรรม พุ่งทะยานเข้ามาติดต่อหาคุณ เพื่อความสัมพันธ์เนี้ยอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม เข้ามาขอโทษคุณนะคะ เดี๋ยวบทเรียนจะได้รับการเรียนรู้นะคะ เนี่ย ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น chapter ใหม่ การเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาของการเยียวยารักษาตัวเองมาได้แล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ เขาไม่ไหวแล้ว เขาเจ็บจนไม่ไหวแล้วที่จะอยู่กับส- สภาพแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ เหมือนปล่อยให้เป็น ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็เลือกที่จะออกมานะคะ ในใจลึกๆเป็นเด็ก ถือเหรียญ อืม อืม นั่นแหละ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเขาลึกๆ เขารู้แหละ ว่าวันหนึ่ง เขาจะคิดออก คิดได้ เขาจะมีสภาพจิตใจที่มั่นคงพอที่จะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จ เลือกเดินทางเดินของตัวเองได้ อืม อาจจะต้องใช้เวลา แต่ไม่รู้สึกว่าเป้าหมายของเขาก็ยัง ยังอยากที่จะอยู่กับคุณนะคะ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยังรอเขาอยู่ข้างหน้า ไพ่สรุป อืม The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ รับกรรมเลยอะดูเป็นทุกข์มากๆนะคะ เป็นทุกข์กับกับรอบด้านในชีวิตเลย เพราะเขาเลือกที่จะเดิน หนทางนี้ค่ะ อืม มา ต่อไปเดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความที่เขาฝากมา บอกถึงคุณ ในช่วง ในวันนี้กัน ในวันนี้เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก กับคุณบ้าง สิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอก อืม คุณเป็นพลังงานที่ คุ้มค่าแก่การรอนะคะ พอได้เจอแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่ ดูคุ้มค่าค่ะ ที่ได้เจอกัน เขากำลังเรียนรู้ที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมาอยู่นะคะ เนี่ย น่าจะเป็นการเรียนรู้การเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาให้สภาพแวดล้อมของเขาได้รับรู้ว่า นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำ นี่คือคนที่เขารัก นี่คือคนที่เขาอยากได้ มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เขาเนี่ยเดี๋ยวถึงขีดสุดแล้วอะค่ะ เขาจะเหมือน เหมือนระเบิดตัวเองออกมาเลยอะ พลังงานไพ่ตะกี้ เพราะเป็นพลังงานที่รู้สึกอึดอัดมากๆนะคะ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะ ทำอะไรทั้งนั้น เพราะสภาพ ร่างกายสภาพจิตใจของเขาดู ดูไม่ไหวอะค่ะ แต่ว่าเรื่องราวในอดีตยังยังเชื่อมเชื่อมต่อคุณกับเขา ไว้ด้วยกันอยู่นะคะ ยังทำให้เขานึกถึงความสัมพันธ์นี้อยู่จากความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกัน ความรักของคุณทำให้เขามีจิตใจที่สูงขึ้นนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเราจะต้องปล่อยมันไปเพื่อที่จะตอบรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ได้มีพื้นที่ ให้กับบทเรียนดีๆ ให้กับสิ่งดีๆได้เข้ามาในชีวิตเนี่ย เป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยพลังงาน ความเคยชินบางอย่างที่เขาทำมาโดยตลอด เพื่อที่จะให้ได้เรียนรู้ที่จะ มองเห็นหนทางใหม่ในการใช้ชีวิตบ้างนะคะ ในการเลือกเดินบนหนทางที่ตามใจตัวเองบ้าง เขามีบางสิ่งบางอย่างไว้เก็บไว้เพื่อมามอบให้กับคุณนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญตะเกียเนาะ เขาบอกว่า เขาเห็นสัญญาณหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เขานึกถึงคุณนะคะ เหมือนเตือนใจเขาให้นึกถึงคุณ เขาบอกว่าได้โปรดให้เวลาให้พื้นที่แล้วก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขากำลังจมอยู่กับสถานการณ์บางอย่างที่ดูหนักหน่วงเหลือเกิน ในใจของเขามีคำพูดมากมายนะคะ ที่เขาไม่รู้ว่าจะเอามันออกมายังไง จะพูดมันออกมาอย่างไร อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Twin Flames Journey ในวันนี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย